มาตรฐานที่สามเนี่ยเราก็ดูเรื่องของการใฝ่รู้ใฝ่เรียน
ค่ะ
ครับมาตรฐานที่สี่การคิดเป็น นะพอมาตรฐานที่ห้าเนี่ยเราก็มาดูว่าเอ๊ะในเรื่องความเก่งเนี่ย
อืม
เขาอาจจะมีเป้าหมายนะครับพ่อแม่เนี่ยก็อาจจะต้องการให้ลูกเนี่ยเก่งในกลุ่มสาระใดสาขาหนึ่งกลุ่มสาระใดกลุ่มสาระหนึ่งอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
คืออาจจะไม่เหมือนกับในระบบแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าเขาเจตนาจะให้ลูกเขาเก่งในกลุ่มไหนครับ
ครับ
อย่างเงี้ยเราก็จะให้โอกาสในการที่เขาได้แสดง รายละเอียดของการพยายามจนกระทั่งลูกเขาเก่งตรงนี้ครับ
ซึ่งครอบครัวต้องเอาผลงานลูกมาโชว์
ครับก็อาจจะเป็นเรื่องที่พ่อแม่คุยให้ฟังมีหลักฐานมีข้อมูลจากเขตพื้นที่นะเพราะ
ใช่ไหมฮะในที่ทำอะไรมา อืม
ครอบครัวเนี่ยไม่ได้หมายคุณจะจัดตามใจชอบนะฮะเขาต้องประสานกับเขตพื้นที่ในการที่จะระบุแผนการจัดการเรียนการสอน
นั่นน่ะสิฮะ พ่อแม่ต้องทำแผน
ใช่ครับ
แล้วเขตพื้นที่ต้องมาดู
ก็มาดูครับ
ความถี่เดือนละครั้งปีละครั้งหรือ
คือมาอย่างน้อยมาวัดและประเมินผลเนี่ยปีละหนึ่งครั้ง
อ๋อเขตพื้นที่ต้องมาวัดด้วย
ใช่ครับ
วัดเด็กเหรอฮะวัดอะไรฮะมาสอบเหมือนเอ็นที
ใช่ครับ ก็แล้วแต่ว่าจะดูเรื่องของความเก่งความดีความสุขอะไรเงี้ยผมว่าในเรื่องของการที่
หรือว่า
พ่อแม่วางแผนไปไงครับ
ครับ
การที่เขตมาดูเนี่ยก็ก็ต้องการที่จะเป็นพี่เลี้ยงหรือต้องการจะบอกความสำเร็จของ
ครับ
ของการจัดของครอบครัวว่าไอ้ที่วางแผนไว้เนี่ย
ครับมันตรงไหม
ได้ไหมใช่ครับ
ถ้าไม่ตรง
ก็แนะนำให้คำแนะนำปรับปรุงคือมันไม่ติดกับชั้นเรียนนะครับ
สมมติ ครับ
ว่ามันจะเป็นช่วงชั้นที่หนึ่งสองสามเนี่ยแต่ว่าเขาอาจจะมีพัฒนาการที่อาจจะช้าหรือเร็วกว่าหรืออะไรเงี้ยแต่ที่สุดเนี่ยถึงอยู่หมายปลายทางเหมือนกัน
ครับ อืม ครับ
ครับ
ครับก็นั่นก็แนวก็คืออย่างนี้
ครับ
สมสคราวนี้ถือเป็นการประเมินครั้งแรก
ครั้งแรกครับ
ครับตอนนี้เริ่มสตาร์ท
ครับ เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่
ตั้งแต่
เดือนหน้าเนี่ยครับ
ครับ
ที่จะเริ่มดำเนินการ
ครับลงไปดูก็คือ
ครับ
อย่างของคุณหมอก็เรียนเป็นกลุ่ม
ครับ
ก็เอาพ่อแม่มารวมกันวัดเป็นกลุ่มหรือวัดเป็นบ้าน
ครับ คือเวลาไปดูถ้าจัดเป็นกลุ่มเนี่ยเราก็ดูในกลุ่ม แต่ว่าก็จะ พิจารณาความสำเร็จที่เป็นครอบครัว แต่ว่ากิจกรรมกลุ่มนั้นก็เป็นเป็นเป็นกิจกรรมที่เขาได้มีการ
เป็น คนๆไป
สร้างความร่วมมือกันการจัดกิจกรรมอะไรพวกนี้แต่ที่สุดเรามองว่าผู้เรียนเนี่ยมีพัฒนาการในแต่ละด้านแค่ไหนครับ
ครับ ครับ
นะครับ
แล้วมีกติกาเหมือนกับเขาเรียกอะไรท่าบังคับไหมฮะเช่นสมมุติผมเป็นพ่อแม่นะผมอยากสอนไอ้นี่ไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นี่ลูกรู้จักผิดชอบชั่วดีทักษะชีวิตแยกดีแยกชั่วมีหลักการเหตุผลผมจัดของผมเองเนี่ย แล้วส่วนกลางสมสหรืออาจจะสำนักงานเขตพื้นที่บอกเอ้ยอันนี้มันไม่ได้มันต้องมีแกนกลางเหมือนกับยิมนาสติกมันต้องมีท่าแบบฟรีสไตล์ของคุณคุณมาแข่งเอามาคุณคิดอะไรคุณเอามาแข่งแต่ท่าบังคับคุณต้องทำหนึ่งสองสามสี่อันนี้บังคับเขาบังคับต้องทำ
อืม
มีไหมฮะ
คือคือไอ้ไอ้ท่าบังคับเนี่ยดูเหมือนว่ามันมีอยู่ในกิจกรรมที่เขาจัดอยู่แล้วครับเขาจะ
หลักเกณฑ์กระทรวง ฮะ
อืมค่ะ
มีเขาอยู่แล้วล่ะ
มันถูกใส่ไว้อยู่แล้ว
ใช่ครับถูกใส่ไว้แล้วแต่มันเป็นกิจกรรม
ซึ่งเขาดูอะไรถ้าบังคับเช่นพวกแปดสาระหลัก
ก็ใช่ครับอันนั้นแหละฮะ
มันจะถูกใส่ไว้ในนั้น
ถูกใส่ไว้นั้นอยู่แล้ว
เลขคณิตวิทย์สังคมภาษาไทยอะไรพวกนี้แหละฮะ
ใช่ ใช่ครับแต่อย่างของยุทธไทยเนี่ยแบบภาษาอังกฤษนะแบบเขาเด่นมากเลยอะไรเงี้ยเขาอาจจะเป็นตัวที่เขาประสบความสำเร็จแล้วเน้นที่จะให้ลูกเก่งด้านนี้
ครับ
ค่ะ
ครับ
บางครอบครัวเก่งเรื่องกีฬาบอกนี่ต้องเป็นทีมชาติเลย
คุณว่ายน้ำไปเลยคุณเทนนิสไปเลย
แบบ ตีกอล์ฟตีกอล์ฟอะไรเงี้ย
ตีกอล์ฟ
ค่ะ
ก็เป็นนักกอล์ฟทีมชาติ
ครับ
ท่าน
อะไรเงี้ย
ครับ
ท่านรองค่ะท่านรองต้องประกาศต้องแจ้ง
ครับ แจ้งครับวันนี้เราคุยกับทางครอบครัวเชิญมาสามครั้งสี่ครั้ง
อ่าเพราะ ก่อนล่วงหน้าเหมือนเหมือนกับ เหมือนกับแจ้งโรงเรียนทั่วไปที่เราจะไปประเมินก่อนหน้านี้เป็นปี
ใช่ครับ ครับ ก็ยาวนานติดต่อกันมาพูดคุยกัน
เป็นปี อย่าอ๋อค่ะ
แล้วก็ได้สองท่านอย่างเงี้ยที่เป็นหลักๆที่เราทำความเข้าใจแล้วก็ช่วยเป็นเครือข่ายในการที่จะช่วยทำความเข้าใจกับบ้านเรียน
ครับ ครับ
วิธีว่าจะจะรับมืออย่างไรกับสมส
ใช่ครับครับ ครับ
เวลาก็เหมือนโรงเรียนทั่วไปที่ผู้บริหารกับครูต้องเตรียมข้อมูล
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
ครับ
สำหรับให้เขาต้องประเมินคุณภาพภายในของเขาไหมคะ
เขาก็ต้องทำของเขาครับครับเพียงแต่ว่าตรงนี้เราก็ทำให้เป็นระบบว่ากระบวนการในการดูแลในการดำเนินการพัฒนาอะไรของเขาเนี่ย
อ๋อ
ครับ
ให้มันอยู่ในระบบการประกันคุณภาพภายในเขานั่นแหละก็คือดูแลให้ดีดูแลเป็นระบบอย่างที่
ครับ ครับ
อาจารย์ยุทธชัยพูดเนี่ยฮะอันนี้คือระบบประกันคุณภาพเขา
ครับ ครับ เดี๋ยวนะฮะ จะได้คุณผู้ชมดูแล้วเดี๋ยวจะได้ไม่จับความครึ่งเดียวแล้วไปทำ อันนี้เรื่องนี้ต้องต้องละเอียดหน่อย เพราะพ่อ
ครับ
อืม
แม่บางท่านก็บอก อ้าว อย่างนี้ฉันก็ไม่ต้องส่งลูกไปเรียนได้ เดี๋ยวก็อยู่กับบ้านมันเลย เด็กมันก็เปิดอินเทอร์เน็ตหาเองไปเลยเอาหนังสือให้มันอ่าน
อืม อืม
ฉันก็ไปขายก๋วยเตี๋ยวกล้วยทอดเดี๋ยวกลับมา ก็ถือเป็น homeschool คุณหมอแนะนำนิดหนึ่งว่าคนจะทำ homeschool ได้เนี่ยต้องประกอบด้วย เพราะเดี๋ยวพ่อแม่บางท่านมองว่าเขาไม่เห็นต้องเรียนหนังสือแล้วก็อยู่บ้านเล่นอินเทอร์เน็ตก็มีความรู้เยอะแยะ
เออ
เดี๋ยวยุ่งไปใหญ่
ผมว่า
ต้องต้องทำอะไรฮะ
คุณคุณวิสารอาจจะห่วงมากไปผมว่าโดยโดยพ่อแม่เนี่ยถ้าเขาทำยังไงกับลูกนี่เขาเป็นคนรับผลผลนั้น
ครับ
ด้วยนะครับทีนี้ทีนี้มุมมองของเขา
ครับ
เขาเขาอาจจะมีปรัชญาแนวคิดของเขาที่สอดคล้องอย่างเช่นไปเจอพ่อแม่โฮมสกูลคนหนึ่งนะฮะเขาเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ต้องขับรถเล่ไปตามที่ต่างๆตามจังหวัดต่างๆถ้าเขาไม่ทำโฮมสกูลที่เขาเอาลูกเข้ามาด้วยเนี่ยมันแทบจะ
ครับ อืม เรียนไม่ได้เลย
เรียนไม่ได้เลยมันขัดกับอาชีพเขาใช่ไหมฮะแต่ขณะที่เรามองว่าอย่างนี้ก็เอาลูกไปใช้งานนี่อันนี้เราอาจจะตัดสินเขาเร็วเกินไป
อืม ครับครับ
จริงๆถ้าเราเห็นว่ากระบวนการที่เขาไปกับพ่อแม่เขาได้เรียนวิชาชีพหนึ่งกับพ่อแม่แล้วนะ
อืม ทำมาหากินค้าขาย
ใช่ไหมทำมาหากินการค้าขายเรื่องเงินเรื่องสังคมเอ่อเรื่องการ
สังคม อืมอืม
เรียกว่าที่ว่าเด็กโฮมสกูลแบบไม่ลำบากเนี่ยอาจจะไม่จริงเขาตากแดดตากฝนกับพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยนะ
บางทีมันก็ต้องสู้ครับ
มันเป็นองค์ประกอบอื่นที่มันร่วมกัน
ครับ ทีนี้มันมันแยกยังไงคุณหมอ เพราะว่าเดี๋ยวบางคนคือผมต้องวงเล็บนะ บางท่านก็อาจจะอ้างอย่างนี้บอกงั้นก็ลูกฉันก็ homeschool ฉันไปไซต์ก่อสร้างโบกปูนตัดไม้นี่ลูกฉันก็มาเรียน
เออ
homeschool กับฉันเหมือนกันเดี๋ยวมันยุ่งกันใหญ่
ทีนี้ก็เลย
เพราะว่าเด็กมันจะสู้คนอื่นเขาไม่ได้
กระบวนการกฎกระทรวงก็เลยต้องมีว่าต้อง ต้องให้ไปติดต่อขออนุญาตที่เขตพื้นที่
อืมค่ะ
ครับ
เขตพื้นที่ก็คงเป็นหน้าที่ต้องกลั่นกรองว่าตรงกับวัตถุประสงค์ไหม
อืมค่ะ แล้วก็
อันนี้ใช่ไหมใช่ไหมฮะอ๋อมันจะมีวิธีดู
ใช่ไหมครับอันนี้ก็มีแล้วไม่ได้ผ่านง่ายๆฮะต้องผ่านกรรมการ
ค่ะ
ใช่ครับต้องเสนอแผนนะ
ใช่ไหมฮะ เสนอแผนแล้ว
อ๋อ
มีการเสนอแผน
ผ่านคณะกรรมการ
ตรงนี้สำคัญ
ใช่
ศึกษา
นะฮะ
ครับ
นิเทศก็ด
ใช่ครับ
ูแล้วก็กว่าจะออกมาได้
เขาก็จะแวะเวียนมาหาที่บ้านอยู่บ่อยๆ
ใช่ครับ
งั้น
ครับ
มา
พ่อแม่ต้องต้อง
ครับ
plan ก่อนมีแผน
ใช่ครับต้องแผนก่อน
มีเส้นทางวิธีสอนมีตาราง
ครับ
มีหลักสูตร
ครับ
ครับเพราะ
แต่ไม่ใช่จู่ไปแล้วบอกลูกเธอ homeschool กับแม่ไปไซต์ก่อสร้างเลย อย่างนี้ไม่ใช่
เพราะเรามองโฮมสคูลอาจจะมองเฉพาะชนชั้นกลางขึ้นไปมีฐานะถึงทำได้แต่จริงๆมีตัวอย่างซึ่งพี่ยุทธชัยบอกได้มีเป็นทำนาอยู่ตราดหรือไงนะจำไม่ได้นะก็ทำโฮมสคูลได้ได้ด้วยนะครับ
ครับ แล้วสำเร็จด้วย
สำเร็จ
เอา